การท่องเที่ยวชุมชนเป็นการท่องเที่ยวที่คำนึงถึงสิ่งแวดล้อมสังคมและวัฒนธรรมค่ะ ซึ่งสำหรับคนตำบลจำป่าหวายอำเภอเมืองจังหวัดพะเยา แหล่งน้ำซับน้ำจำนอกจากจะเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำที่หล่อเลี้ยงผู้คนในชุมชนแล้ว พวกเขายังพยายามแลกเปลี่ยนเรียนรู้และหาแนวทางพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว ที่จะสามารถให้คนในชุมชนมาใช้ประโยชน์ร่วมกันอย่างยั่งยืนค่ะ ติดตามกับนักข่าวพลเมืองคุณยุทธภูมินามวงศ์
วันนี้มีพี่น้องชาวตำบลจำปาหวายอำเภอเมืองจังหวัดพะเยา ได้มารวมตัวชุมนุมกันที่ศาลเจ้าพ่อพญาเหี่ยวคำบ้านร่องเข็มหมู่ที่ 6 ตำบลจำปาหวาย พวกเขามาร่วมแสดงความคิดเห็น และแลกเปลี่ยนสร้างการเรียนรู้ ที่จะร่วมกันกำหนดแนวทางในการพัฒนา แหล่งน้ำซับน้ำจำแห่งนี้หล่อเลี้ยงชีวิตคนตำบลจำปาหวาย พัฒนาแหล่งแห่งนี้ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ
แหล่งน้ำซับน้ำจำนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นตาน้ำของจำปาหวายเป็นชื่อของที่มาของชื่อตำบลจำปาหวายจำแปลว่าแหล่งน้ำซับน้ำจำนะครับทีนี้ความสำคัญของจำก็คือว่าเป็นต้นน้ำ ที่ว่าจะไปหล่อเลี้ยงหมู่ตำบลจำปาหวาย สามารถไหลไปถึงตำบล ดอกคำใต้นะครับ ผ่านไปหล่อเลี้ยงคนหลายหมู่บ้านครับเขากำลังจะพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับเนาะในเชิงนิเวศ ในเชิงที่ว่ามาพักผ่อนหย่อนใจ เพราะว่าเป็นแหล่งที่เป็นที่ชุ่มน้ำแล้วก็เป็นป่าชื้น ที่ใกล้ตัวเมืองที่สุดมาแอว ดูแหล่งน้ำซับน้ำจำแล้วก็มาอธิษฐานขอพรจากเจ้าพ่อพญาเหี่ยวคำซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ว่าอยากจะให้แหล่งน้ำซับน้ำจำเนี่ยเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับ เชิง อนุรักษ์นะครับ เชิงอนุรักษ์หมายถึง ในจำเนี่ยมีแหล่งธรรมชาติ มีต้นไม้ มีพืชพันธุ์ธัญญาหาร กระทั่งมี สมุนไพรนะครับ มีป่านะครับ สามารถเข้าไปดูแล้ว เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจนะครับ อยากจะให้สถานที่ตรงนี้มันเป็นสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ ที่คนต้องเข้ามาสักการะบูชามาท่องเที่ยวแล้ว มาเคารพสักการะบูชา เจ้าพ่อพญาเหี่ยวคำนะครับ เพื่อจะให้ มีจิตใจดี นะครับ มีสิริเป็นสิริมงคล
สำหรับการท่องเที่ยวโดยชุมชนของพะเยา เราจะพัฒนานี่หนึ่ง ที่เคย คือเป็นการ เรียกว่าพัฒนาชุมชนให้มีความเข้มแข็งนำเอาวิถีชีวิตของชุมชนมานี่เราจะพัฒนาจะใด ในนี่คือหนึ่งต้องพัฒนาคนคนต้องมีความรู้ความจริงและการท่องเที่ยวโดยชุมชนหรือว่าของจังหวัดพะเยาต้องการให้คนนะ อนุรักษ์วัดรักษาประเพณีวัฒนธรรมของชุมชนของหมู่บ้าน ให้มันสืบทอดไปโดยให้คนอื่นมาเรียนรู้ กับตัวเราเอง สิ่งพวกนี้นะฮะคุณค่า ในการวัฒนธรรมคุณค่าของประเพณี เป็นเอกลักษณ์ของตัวเก่าของยิ่งของบ้านเฮาของเมืองพะเยาเฮาทำจะได้จะให้ท่องเที่ยวโดยชุมชนจังหวัดพะเยาให้เข้มแข็งกันทุกองค์กรทุกส่วนต้องมีส่วนร่วมในการพัฒนาชุมชน
ให้ชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมในการบริหารจัดการแหล่งท่องเที่ยวค่ะ นี่คือหัวใจสำคัญที่จะทำให้แหล่งท่องเที่ยวเนี่ยสามารถอยู่ต่อไปได้อย่างยั่งยืนค่ะ
ทำอย่างไรถึงจะยกระดับมาตรฐานของแหล่งท่องเที่ยวได้ก็คือ ในเรื่องของความสะอาดเหมือนที่ได้กล่าวมาเมื่อกี้ค่ะการความสะอาด service มาคือการต้อนรับนักท่องเที่ยวให้ทำอย่างไรให้เกิดความประทับใจการบริการต่างๆ
สถานที่แหล่งน้ำซับน้ำจำแห่งนี้ที่ตำบลจำปาหวายอำเภอเมืองพะเยานี้นะครับ ก็ในอนาคตข้างหน้าคงจะเป็นแหล่งเรียนรู้ แหล่งศึกษาเรียนรู้ แหล่งพักผ่อนหย่อนใจ แล้วก็แหล่งท่องเที่ยว และแหล่งที่จะเป็นบ่อเกิดแห่งอารยธรรม วัฒนธรรมประเพณีของท้องถิ่นนะครับ เพื่อที่จะส่งเสริมการท่องเที่ยวของโดยชุมชนนี้ให้เจริญมั่นคงต่อไป
นอกจากการพัฒนาพื้นที่ชุ่มน้ำให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวชุมชนแล้ว คนในตำบลจำป่าหวายยังพยายามหาแนวทางที่เหมาะสมในการจัดการแหล่งน้ำซับน้ำจำให้เป็นแหล่งต้นน้ำค่ะ ภายใต้การมีส่วนร่วมแล้วก็การรักษาอัตลักษณ์ในท้องถิ่นเอาไว้ คุณผู้ชมสามารถสื่อสารเรื่องราวใกล้ตัวแบบนี้ผ่านทาง facebook.com/citizenthaipbs หรือตามช่องทางที่ปรากฏอยู่นี้ เพราะพลังการสื่อสารอยู่ในมือคุณ